วันนี้จะ test ทดสอบ ต่อเพลา2ท่อน ท่อนละ10 เมตรนะคะ10 เมตร แล้วก็ต่อเพิ่มอีก10 เมตรนะคะ ดูดิว่าจะดูดขึ้นมา ได้จริงหรือไม่นะคะ เราไม่ใช่สักแต่ขายนะคะ เรา test ทดสอบให้ลูกค้าดูด้วยว่า
เบาเบา
ทำได้จริง ต่อแล้วสูบได้จริงนะคะ
พอพอ
นี่นะคะเพลาต่อนะคะ หัว6 นิ้วอยู่นู่นแล้วนะคะเพลา10 เมตร แล้วก็ต่ออีก10 เมตรนะคะ อันนี้เราขออนุญาตเอารุ่นเก่ามาใช้นะคะ เพราะว่ามันเปื่อยแล้วไม่ขายให้ลูกค้านะคะ เก็บไว้ใช้ เราใช้แค่ฤดูเดียวนะคะ ไปแล้วค่ะเพลาเปื่อยไปแล้ว นี่นะคะ ปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้า2 ทาง ของร้านเจ๊โหด แต่ถ้ารุ่นใหม่เพลาจะเป็นเนื้อเต็ปอย่างนี้นะ ลูกค้าเน้นย้ำนะคะ แล้วก็ขอบเพลาจะเป็นโลโก้สี ของบริษัทเขา แล้วก็แถบแดงนะคะ รุ่นใหม่ ถ้าใครมาซื้อบอกเจ๊ได้เลย ต้องเอาเพลารุ่นใหม่นะเจ๊แน่ มีให้แน่นอน ถ้าเป็นปั๊มอนาคอนด้าจะเป็นเพลารุ่นเก่าอยู่นะคะ และอนาคตจะมีเพลารุ่นใหม่พิเศษมาอีกนะคะ สิ้นปีนี้ ตามให้ทันนะ ใครอยากได้ ใครซื้อ นี่นะคะ เพลาต่อ2ท่อน 20 เมตรนะคะ เพลา20 เมตรสำหรับรถไถใครลงไม่ได้ ไหนหัวปั๊มอยู่ไหน ใช้งานโยน นี่ เพลานี่นะคะ10 เมตร แล้วก็ช่วงต่อเพลาอยู่ไหน อยู่ข้างล่างนู่นเลยนะคะ อยู่ตรงนู้นเลย ช่วงต่อเพลา10 เมตร ต่อ10 เมตรนะคะ นู่นช่างเขียวอยู่นู่น ปลายเพลาเราอยู่นี่เอารถไถมา นี่ หัวปั๊มอยู่นู่นเลยนะคะ เพลาต่อ2ท่อน20 เมตรนะคะทำให้ดู โอเค เอารถไถมา
พออีกอีกเอาอีก อีก เอาอีก อีกนิดนึง
ถอยนิดนึง
พอเอาลง
เอาแบบ รถไถ31 แรงม้านะคะ แล้วก็ ชุดปั่นกลับเกียร์ปั่นกลับเรา1 ต่อ 3นะคะ จากโรงงาน ที่เดียว เพลาเป็นรุ่นใหม่นะคะ นี่ต่อเพลาสตาร์ทเลย10 เมตร แล้วก็ต่อไปอีก10 เมตรนู่นนะคะสำหรับรถไถลงไม่ได้ พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บ ดูจังหวะแค่เร่งนะ เร่งปุ๊บน้ำมาเลยค่ะนี่ค่ะน้ำมาเลย เร่งเลย เร่งเครื่องได้เลยนี่นะคะแล้วทางที่ดีก็หาคนจับสายส่งน้ำอย่าให้มันไหลลงอย่างนี้นะคะนี่ช่างเขียวจับสายส่งน้ำอยู่นะคะ น้ำมาแล้วนะคะ สายเพลา ต่อ20 เมตรนะคะ นี่ สายเพลาต่อ20 เมตรนะคะ เพลาสายอ่อน20 เมตรนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เพลา20 เมตร น้ำออกยกไปสายหน่อยนิดนึง ยกนิดนึงได้ไหม โอเคไม่ตัดต่อนะ ไม่ตัดต่อนะคะตั้งแต่สตาร์ทเครื่องพอ เอาไปสายเอาน้ำออกให้หมดสักหน่อยดิไล่สายดิ นั่นแหละ เดี๋ยวเราลองมาจับวินาทีกันดูนะคะว่าเพลาสายอ่อน10 เมตร2ท่อนนะคะ ต่อกันแล้ว2ท่อนก็ได้20 เมตรนะคะ รถไถ31แรงคันเดิมเจ๊ไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ นี่นะคะจะลองดูว่า จะได้กี่วินาทีอันนี้ต้องจับช่วยกันนะเขียวช่วย หันไปทางนี้หน่อย เกมขยับไปทางนู้นหน่อยเขียว อันนี้ถังเพิ่งเทน้ำออกใช่ไหม
ครับ
เทน้ำออกถัง200 ลิตรนะคะ เดี๋ยวลองเทสทดสอบนะ ว่าจะได้กี่วินาทีมาแล้วน้ำข้างหลังมาแล้ว ว้ายจับไม่ได้ค่ะแห้งหลาย เอาใหม่นะคะ เทน้ำออกกันค่ะ
นี่ผมบอกคนนี้ โอเค รถแบบล็อกคอตีเข้านะมวยนะ เห็นปะ รถมาข้างนั้นมันก็ตีขึ้น มือกดมือข้างบนช่วย ล็อกคออย่างเงี้ยตีเข้า
ได้ยัง
ล็อก ข้างนี้ ปึ๊บเอาลองดูที่มันจะเทียบอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
แขนขวากดถังไง มาแล้ว เอาทำไมมันแรงกว่า6 เมตรวะ แรงกว่า10 เมตรวะ
มัน <laughs> แรงจริงๆขนาดกดไปเลย
จับไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอาอีกรอบนึงเทน้ำทิ้งใช่มา
กดเองเดี๋ยวช่วยกด
เอาใหม่นะคะ ให้โอกาสน้องหน่อย <laughs> บรรยากาศ เตรียม เอาเลย